ว่าที่ร้อยตรีสอิดโบราณเกษตรอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น สำนักงานเกษตรอำเภอพล เป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมและพัฒนา ครอบครัวเกษตรกรให้อยู่ดีมีสุข พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ สอง ส่งเสริมและเพิ่มขีดความสามารถ ให้ในเกษตรกรในการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพ สาม ให้การบริการเกษตรกร สี่ บูรณาการการทำงาน ทุกภาคส่วน
ใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรที่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรที่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคง
ๆเกษตรรูปหล่อน่าชม
ถ้าใครสนิทสนมและกินนมฟรีฟรี เกษตรที่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรที่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริง
ผู้หญิงก็ชมเราเอ่ย
ๆเกษตรรูปหล่อแม่เอ๋ย
ใครเฉยๆได้กินเนยฟรีฟรี
เกษตรที่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรที่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรที่หล่อจริง
ผู้หญิงก็ชมทั่วหน้า
ๆเกษตรที่หล่อนักหนา
ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
เกษตรที่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรที่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรที่หล่อจริง
ผู้หญิงก็ชมเราอยู่
ๆเกษตรรูปหล่อน่าดู
ถ้าใครกินคู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรที่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรที่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรที่หล่อจริง
แม้ผู้หญิงแล้วก็ชมกันลัน
ๆเกษตรรูปหล่อพวกฉัน
ถ้าใครเป็นมันละกินมันฟรีฟรี
เกษตรที่หล่อจริง
ๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรที่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี